สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิธีการใช้ชุดตรวจโควิดนะคะ เป็น Antigen Rapid Test หรือว่า ATK นะคะ ยี่ห้อล็อกค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ อุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องตรวจนะคะ ก็จะมี 1 ไม้เก็บสิ่งส่งตรวจค่ะ 2 ก็คือแผ่นทดสอบหรือว่า Test Card นะคะ 3 ก็คือน้ำยาที่ใช้ส่งตรวจค่ะ แล้วก็ 4 เป็นหลอดทดลองหรือว่าหลอดหยดนะคะ ทีนี้ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็เราจะ เปิดนะคะ ซองชุดตรวจนะคะ วางไว้ก่อนค่ะ แล้วก็ อย่างที่สองนะคะ ก็คือ บิดหลอดหยดตรวจนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นหยดน้ำยาลงไปในหลอดค่ะ จนหมดหลอดนะคะ ทีนี้พักไว้นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะเปิดแท่งตรวจหรือว่าแท่งเก็บสิ่งส่งตรวจนะคะ สังเกตว่าจะมี2ด้านค่ะ ด้านที่เก็บสิ่งส่งตรวจนะคะ ก็จะมีคล้ายๆกับคอตตอนบัดหรือไม้คันสำลีนะคะ ที่หัวอยู่ด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งจะเป็นที่จับค่ะ ให้เปิด ตรงบริเวณด้ามจับนะคะ นี่เขาจะมีรอยบากมาให้เรียบร้อยค่ะ เปิดด้านนี้ได้เลยค่ะ ออกมาค่ะ
ต่อมาเราก็จะทำการสวอปก็สามารถทำได้2วิธีนะคะ ก็คือเก็บน้ำลายในลำคอหรือว่าตัวอย่างที่โพรงจมูกด้านหน้าค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะวิธีแรกนะคะ ก็เก็บสิ่งส่งตรวจที่น้ำลายในลำคอนะคะ ให้สอดแท่งทดสอบภายในช่องปากค่ะ เข้าไปที่ผนังลำคอ กรามบน แล้วก็ ที่ต่อมทอนซิลนะคะ ถูแล้วก็หมุนประมาณ3ครั้งค่ะนำแท่งตรวจนะคะ ออกโดยที่พยายามไม่ให้โดนลิ้นค่ะส่วนวิธีที่2นะคะ ก็เก็บตัวอย่างจากโพรงจมูกด้านหน้าค่ะ ใส่เข้าไปลึกประมาณ 1-1.5 เซนนะคะ แนะนำว่าให้มาร์กเอาไว้ก่อนค่ะ จะได้ทราบว่าใส่เข้าไปลึกประมาณไหนนะคะ หลังจากนั้นก็สอดแท่งตรวจเข้าไปค่ะ ค่อยๆหมุนเป็นวงกลมนะคะ ให้ชิดขอบรูจมูกนะคะ อย่างน้อยประมาณ4ครั้งค่ะ ค้างไว้ประมาณ 10-15 วินาทีค่ะ และทำแบบเดียวกันกับรูจมูกอีกข้างโดยใช้แท่งทดสอบอันเดียวกันค่ะ
หลังจากที่สวอปหรือเก็บสิ่งส่งตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการจุ่ม สิ่งส่งตรวจนะคะ ในหลอดที่มีน้ำยาค่ะ แล้วเราก็หมุนค่ะ ประมาณ10รอบค่ะ แล้วก็กดที่ปลายแท่งตรวจนะคะ ไปที่ผนังหลอดค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็ถอยแท่งตรวจออกมาค่ะ เราก็กดปลายแท่งตรวจตรงบริเวณผนังหลอดที่แห้งๆอีกครั้งนะคะ เพื่อบีบสารละลายให้ออกให้ได้มากที่สุดค่ะ อาจจะมีการบีบหลอดทดลองได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ปิดฝาค่ะ แผ่นทดสอบที่เราเปิดไว้ตั้งแต่รอบแรกนะคะ เราก็หยดค่ะ ประมาณ 3 หยดนะคะ
ก็จริงๆแล้วนะคะ จะทำวิธีใดก่อนก็ได้ จะเปิดแผ่นทดสอบเตรียมไว้ก่อน หรือว่าจะเตรียมน้ำยาก่อน หรือว่าจะสวอปก่อน ทำวิธีไหนก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่าให้ทำทุกขั้นตอนให้รวดเร็วที่สุดค่ะ ต่อมาเราก็จะมาแปลผลกันนะคะ ที่ประมาณ 15-20 นาทีค่ะ วิธีการแปลผลนะคะ ก็ถ้าผลเป็นบวกหรือพบเชื้อนะคะ จะมีแถบสีม่วงปรากฏที่ทั้งแถบ T และแถบ C ค่ะ สีม่วงนี่จะเป็นม่วงเข้มหรือม่วงอ่อนก็ได้นะคะ ส่วนถ้าผลเป็นลบหรือว่าไม่พบเชื้อค่ะ ก็จะพบแถบสีม่วงปรากฏที่แถบ C แต่ไม่ปรากฏที่แถบ T ค่ะ ส่วนถ้าผลทดสอบไม่สมบูรณ์ค่ะ จะเห็นแถบสีม่วงที่แถบ T อย่างเดียว แต่ไม่เห็นที่แถบ C หรือว่าอาจจะไม่ปรากฏทั้งสองแถบเลยก็ได้นะคะ ในกรณีนี้แนะนำว่าให้เปลี่ยนชุดทดสอบค่ะ ถ้าใครต้องการสั่งซื้อ หรือว่าต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติมสามารถสแกน QR Code ได้ที่ท้ายคลิปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ